ตอนแรกที่ทาน Estella Pro ก็คือเรามีความคาดหวังแค่ว่าเราอยากจะให้ประจำเดือนที่กระปิบกระปอยกับเรื่องกลิ่นในร่างกายเราเนี่ยกลิ่นในช่องคลอดอะค่ะหายไป แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้รับมามันมากกว่านั้น ตอนนี้ก็อายุเกือบเกือบสี่สิบปีแล้วค่ะ คลอดมาได้ประมาณห้าปีแล้วล่ะ หลังจากที่คลอดลูกมาก็รู้สึกว่าฮอร์โมนตัวเองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือร่างกายตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก อย่างเช่นนอนไม่หลับ ประจำเดือนกระปิบกระปอย คิดว่าตัวเราเองเนี่ยฮอร์โมนยังไม่คงที่ เรารู้สึกว่าผิวเราแห้งไป กั้นปัสสาวะเนี่ยกั้นไม่ค่อยอยู่ ที่ตรวจภายในบอกเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากประจำเดือนมันมาหลายครั้งมาก มันทำให้เกิดการตกค้างในร่างกาย ทำให้ช่องคลอดเราไม่สมดุล ทำให้ตรงเนี้ยเราได้กลิ่นในร่างกายของตัวเองออกมาเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง มันมีผลกับชีวิตคู่ด้วย ภายในนุชโอเคมากปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่มันมีปัญหาที่ระดับของฮอร์โมนในร่างกายเรา คุณหมอก็เลยสั่งฮอร์โมนให้ทาน แล้วก็จนไปทั้งเรื่องของมือชา ก็ไปหาคุณหมอมือชา คือมันก็หาคุณหมอแยกกันทีละทีละครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้รู้สึกแบบมันยุ่งยากพอสมควรที่เราต้องไปหาหมอแบบปีนึงนี่คือต้องไปหลายครั้งมาก เพราะคุณหมอนัดติดตามอยู่เรื่อยๆ เราหาหาอะไรดีไหมที่เราจะต้องแบบให้มันดีต่อสุขภาพเราด้วยไม่มีผลเอฟเฟกต์กับร่างกายในอนาคต จนกระทั่งได้มาเจอ Estella Pro อะค่ะที่ได้เห็นแล้ว เอ้ยลองอ่านดู มันมีความลักษณะที่เราได้เช็คอาการตัวเองอะมันมีความคล้ายของเราอยู่ในนั้นมากเลย ทานไปได้สามวันรู้สึกเลยว่ามีการหลับที่สบายขึ้น ปกติจะเป็นคนที่หลับง่าย แต่พอตื่นมาแล้วเนี่ยจะนอนไม่หลับ เรารู้สึกว่าเราหลับยาวเลยจนถึงเช้าเนี่ยตื่นมาแล้วมันสดชื่น คือกลางวันเนี่ยเราไม่รู้สึกอ่อนเพลียเลย เรื่องกลิ่นในร่างกายจากการที่ประจำเดือนกระปิบกระปอยเนี่ยได้ทาน Estella Pro ไปเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเลยว่ากลิ่นในร่างกายเราดีขึ้น เดือนที่หนึ่งเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันแบบจางๆไปนะกลิ่นดีขึ้น เดือนที่สองเนี่ยเอ้ยเริ่มหายไป พอเดือนที่สามเออเราทานต่อเนื่องมาเนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่ากลิ่นหายไปเลย มั่นใจมากขึ้น ปกติเนี่ยเรายกของบ้างเวลาที่ออกไปทำงานเนี้ยค่ะ เราก็คิดไปเองว่าเอ้ยเรายกของหนักหรือเปล่านะเลยทำให้เวลาเราปวดปัสสาวะเนี่ยจะเข้าห้องน้ำแทบไม่ทันเลยพอได้เช็คอาการวัยของคนเป็นวัยทอง เฮ้ยเราก็เป็นอยู่ในนี้นี่นาอะไรเงี้ย หนึ่งในอาการวัยทองมันคือเรื่องของการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ด้วย อาการกั้นปัสสาวะอะไรทุกอย่างก็ดีขึ้น มันดีขึ้นเยอะมากนะคะ เวลาตักของเนี่ยมันจะแบบเหมือนช็อตที่มือ เนี่ยตอนนี้คือแทบจะไม่มีมือชาแล้ว คือผิวเนี่ยปกติจะเป็นคนที่ผิวแห้งทั้งตัวเลยนะคะ ผิวตัวเนี่ยจะแห้งมาก ถึงขนาดที่คุณหมอต้องให้แบบเหมือนกับเป็นครีมพิเศษอะคือครีมทั่วไปตามท้องตลาดอะนุชจะใช้แล้วเอาไม่อยู่ คือรู้สึกเลยว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้น ไม่เป็นเลยที่มือที่หน้าไม่เป็นเลยไม่ลอกด้วย ตอนแรกที่ทาน Estella Pro ก็คือเรามีความคาดหวังแค่ว่าเราอยากจะให้ประจำเดือนที่กระปิบกระปอยกับเรื่องกลิ่นในร่างกายเราเนี่ยกลิ่นในช่องคลอดอะค่ะหายไป แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้รับมามันมากกว่านั้น เรารู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นนะคะ อาการกั้นปัสสาวะอะไรทุกอย่างก็ดีขึ้น คือมันได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดอีก เพราะว่าสิ่งที่ Estella Pro ใส่ไป รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเกรดพรีเมียมมากๆเลยอะค่ะ คือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็เราก็ทำงานด้วยอะค่ะ มันคือสิ่งที่เราค้นหาอยู่ว่าเราอยากได้อะไรที่มันง่ายต่อการดูแลสุขภาพ มันสวยขึ้นจากภายในอะค่ะ อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสได้มาทาน Estella Pro แบบนุชบ้างค่ะ